ค่ะ สวัสดีค่ะ คนพ่อกรรมการสิพาพี่พาน้อง ไปชม ภูเก้าง้อมนะคะ ไปชมภูเก้าง้อมแต่เนี่ยก็คือเส้นทาง สิพาไปนะคะ อันนี้ช่วงเช้าๆนะคะ ยามมื้อเช้านะ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่นาแห้ว มาที่นี่ค่ะ ออกเดินทางในตอนนี้นะคะ เดินทางสิไป ภูเก้าง้อม นะคะ จะได้มันก็ต้องผ่านภูเก้าง้อมอยู่แล้วเพราะว่าสิผ่านมาขอนแก่นเนาะ ค่ะแล้วก็เลยรีวิวเส้นทางสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ เส้นทางสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่หมอก จังหวัดเลยนะคะนี่แต่หมอกแต่ภูเขาเบิ่งแหน่ ภูเขาก็สลับซับซ้อน บ่แพ้ภาคเหนือนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามเหลือเกิน แต่หมอกเมืองหมอกนะคะ <laughs> หมอกหลาย หมอกหนาหูหนาตา เห็นแล้ว สดชื่นนะคะ บ่มีมลพิษ บ่มีโรงงานบ่มี สารพิษบ่มีอิหยัง อากาศบริสุทธิ์ สูด ลมก็เต็มปอด ได้อย่างแบบ สดชื่นสดชื่นบรรยากาศยามเช้านี้เลยนะคะ อันนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะในหมอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมอกช่วยกัน ต้นไม้ยามมื้อเช้าทางนี้แทบสิบ่ได้รดน้ำพู้นแหล้วเนาะมันหมอกหนา คล้ายๆกันกับพู้นน่ะ แม่ฮ่องสอนก็หมอกหนาอันตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะคะ มาฮอดภูเก้าง้อมแล้ว ค่ะเราก็เริ่มที่สิ ฮอดภูเก้าง้อมเราก็สิเริ่มขึ้นไป มันจะเป็นทางโค้งนะคะหม้องนี้ โค้งคักคัก แล้วก็เราก็สิไปหม้องจอดรถซะก่อนเนาะ รถเข้าไปจอดซะก่อนจั่งสิพาย่าง พาพี่พาน้องย่าง ลานจอดรถของเพิ่น ป๊าด ย่างนี่หัวสักกิ่นกิ่นเลยล่ะพี่น้อง หัวสักกุ่นกุ่นเลยล่ะ มันค้อย ลงรถแล้วยืนเซและและพู้นแหล้ว มันเอียงนะ เบิ่งมันโค้งพี่น้อง เบิ่งโค้ง สวยงาม แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งสิบ่ค่อยชัดจักเท่าใดนะคะ หมอกหนาโพด เดี๋ยวลงไป เหลียวบ่เห็นภูเลย คาแต่หมอก หมอกหนาตึ๊บ ธรรมชาติสร้างมานี่สวยงามอีหลี
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ออนซอนหลาย หม้องนี้เพิ่นเอิ้นว่าภูเก้าง้อมเนาะ
เบิ่งเส้นทางดู
จังหวัดเลยนะคะ
ปานเลขแปด บิดแล้วแอ้วปานเลขแปด
ขออนุญาตนะคะ
โค้งมาพี้เด้อบัดนี้ งอมาพี้เด้อบัดนี้ เบิ่งความงอของมัน โค้งไปพู้น
สุดยอดอลังการพี่น้องเอ้ย ทางมันคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะบักขนาดเลย งอมอง โอ้ยสดชื่น สดชื่น อากาศแบบนี้สดชื่นนะคะพี่น้องคะ สดชื่นจ้ะ อึ๊บ พอพามาเบิ่งไกลๆบัดนี้ เอ้ยหนาวเลยล่ะ หนาวเลย หนาวเลย หนาวเลยจ้ะ นี่ไง เบิ่งทางนี่ ซูมให้เบิ่งไกลๆเลย บิดปานเลข8พี่น้อง ปานเลข8เลยล่ะ อันนี้หัว โคดนี่บังไว้น้อยเดียวนี่ ลอดมานี่ บิดขึ้นมาพี่บัดนี้ บิดขึ้นมาพี่บัดนี้ บิด นะไปพุ่นอีกโอ้ คักแน่ เบิ่งบรรยากาศเทิงฟ้าบัดทีนี้ พู้นน่ะเบิ่งเทิงภูอะ อื้อหือ บ่มีคำที่สิบรรยายเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่ให้น้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะพี่น้องคะ โอ้ยออนซอนหลายสะออนหลาย บรรยากาศสดชื่นจังเลย หนาวเลยนะคะจนขนลุกแล้ว ขนชิงลุกหมดแล้วมันหนาว ออนซอนหมอกพี่น้อง พี่น้องเห็นลุงกินน้ำบ่คะนั่น นี่ค่ะเป็นลุงกินน้ำนะคะ โอ้โชคดีมากๆเลย รถมาแล้ว สังเกตรถ ลิบ โค้งคักโค้งแน่ ภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลย ออนซอนหลายจั่งนี่ล่ะ ภูเขาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น แล้วก็มีหมอกนี่ล่ะพี่น้อง ซอนแฮงเลย พี่น้องสังเกตหม่องนี้นะคะ นี่หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้นี่ เห็นพื้นที่ออกเป็นสีเหลืองเข้มๆ ป่าข้าวโพดนะคะ ป่าข้าวโพด ซึ่งมันกำลังสิแห้ง ที่เขียวๆอยู่นั่นก็ข้าวโพดคือกัน <coughs> ขออภัยนะคะ เขียวๆ ข้าวโพดคือกัน แต่ต้นมันยังทันได้แห้ง เบิ่งแหน่ เขาเจ้าขึ้นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนได้จั่งใด ชันปานนั้น เอ้ย เก่งมากๆเลย สุดยอดความเก่งของเพิ่นเลย สะออนแฮง เสียงน้ำไหลนะคะ เสียงน้ำตก เสียงน้ำตก ทางป่าข้าวโพดพู้นล่ะ เสียงน้ำตกจากๆอยู่ เริ่มสิแบบ อันนี้เท่าใดแฮง โอ้ย แฮงชัดบาดทีนี้ สวยงามคัก สวยงามคัก ลุงกินน้ำก็ชัดเจนเลย ว้าว สายมาเท่าใดแฮ่งงามพี่น้องเอ้ย ยิ่งสายยิ่งสวย ยิ่งสายยิ่งสวย ว้าว สายมาเท่าใดแฮ่งงามพี่น้องเอ้ย ยิ่งสายยิ่งสวย ยิ่งสายยิ่งสวย